อันคิงงเออจอจอตัวนี่ตัว้อันขอันตัวหญ่ตัวญ่้อ้อันนั้นเโอ้ปลาหมากปาอีกคำอ๋อเสนิอนเซนีกอนเออมือนี้เขาม่เขามีอันเขามีอันสวิงแล้ววันนี้หลบก่อนหันปลาไหนกูนีเด้เด้อ đi chơi, chơi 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 papi cay papi cay chơi chơi Xong chơi điền chơi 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 nó chơi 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 Màn chơi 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 bằng เฮ้เฮ้ที่เจ็ดอะเฮ้ยเอาอีกแปดสิบเก้าสิบตัวสองอูพี่น้องเอ้ยตัวหน่อยว่านับตาวสองโตเนาะบนสิบขาปิดใกล้ด้วยขาเนื้ออ่อนเนาะสบายดีพี่น้องการทักไทยสบายดีสวัสดีเอฟซี กดด้อพี่น้องเอ้ยินดีตอนหับกระส่ช่องน้อยดีๆพี่น้องตอนนี้เฮาพากันว่ายามเพียกเนาะพี่น้องใส่กันน้อยน้อเนาะพี่น้องขั้นผูดใดอยากเบิ่งลิปตอนใส่ตอนยามตอบก่อนกับไปเบิ่ใงในสองน้อยน้อยได้ด้อพี่น้องแม,แ,มแต่ตอนนี้เฮามายามตอนเพลสเนาะพี่น้องรอบที่สองมือเ้านี้เฮาก็ยามไปยามได้มือเ้ารนี้ได้เศร้าโตพี่น้องเอ้ย ได้ปลาปี่ไก่เนาะหรือว่าปลาเนื้ออ่อนทางฝั่งไทย์เอิร์ดได้เศร้าโตลวกันมื่อเช้านี้นนนนนนได้ช็อตเด็ดน้ำพี่น้องเอ้ยปลา,าใหญ่เฮ้าลุดเนาะปลาปลาใหญ่โอ้ยเสียดายค่ะพี่น้องมันเศ้านี่รูดวางบางนี้เนาะแถวเบื้องเบื้องผักน,นะมันลุดไปเดี๋ยวเฮาสิมายามพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแาบนี้มาพี่ผากันมากับเด็กๆหลังจากที่ไปมุดเงือไดัา พีไหมพีวิมเดี๋ยวอานังหันเองมันม kind of ันนั่งทางห่างไงพยายามอ้ครยายามปะมาอ้โหเจอแล้วปวจใจโอ้ยคือไอ้ดีเนาะ ไปไปเนาะตันดองยามเบิ่งเนาะเดี๋ยวาะสิลงยามน้องสิมานบ่บเพนบเาเฮายามไปเลยพี่น้องถือว่ามานอยู่บเามาสตพี่น้องเอ้ มันถืออีกก่ะเอาเพี้ยตรองอีกดูได้พังบังก่อนพี่เนาะถือจูวบเหน่าหรือเปลี่ยนเนาะโอ้เปลี่ยนเนะาะแถตำพังมันเหน,น่ามันก็กินคือกันแต่มันม,มีปลากินได้นี่ยตำพังฝนเนาะอึ่มฮึกินกันเลยตัวโอ้โอเมียนเนาะปลามัน,น này anh mày say bông đồn cái đứa bị nó bọt mình xì đại chắc tổ xì mì tôi tít chú nó Hãy subscribe cho อันเคิงคิงเออเจอเจอตัวในี้ตัวใหญ่อันค่อยอันคอยอันตัวใหญ่ตัวในี้อู้อันนี้นปลาเงย์ปลาอีกคำอ๋อเส้นนี้ก้อนเส้นนี้ก้อนเออมือนี้เขามีเขามีอันเขามีอันสวิงแล้ววันนี้หลบก่อนอันปลาในกูนีได้เด้อมันดูดไปปากมันโอ้ ปามันจุบวมเนาะปลาเอียงเดี๋ยวบุกเคยเห็นเดี๋ยวอาใส่สวิงฮะ่พีน้องมานักมันเจ็บมันเียมันเดียมันเียวปะกพี่น้องเลยเจอเจอเพ่นบุกเคยเห็นกันป่าปลาอียงวะตัวใหญ่ก oh, ินเชร่า like กินดอกพังเนาะพี่น้อง Tony cựu đi chợ lên chưa chơi chưa chơi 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 chưa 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 điện tịt chưa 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 Phi Nong chưa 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 man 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 chưa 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 tới hưng này, chưa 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 giảm chưa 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 này, tới คัเฉพาะลุงบกแล้วจังบุกจะใส่เนี่ยจินระยามก็ไปกามาอาจารย์ตูดมันไปอีกไปสร้างเนี่ยเออตูดเจออีกพระจักรคือคือร้อนนะกินดีเนาะกินเนี่ยดีปลาดินเนาะอืมแสดงว่าน้ำซ้ำนี่โอเคโอ้ฮะจักรหลายวิธีดวงเพียงเนาะอืมมันต้องน้าบุกลุงรู้หน้าบุกใหม่ใหม่กกอนเทาแบบ

หาเบิ่งต้นเจอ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 อี๋เมนอี๋เนยางต้นมันมักถือโอ้ฟาปขังเฮ้ยเอามาดิสันเสียเพ่อมื่วะนนี้วะเอาเรียงกันเออเรียงกันโดดนี่จะที่เออมัดนั่นเพื่อมัดเบ็ดเือเอามา ตัวห้องยามไปเหออยเดี๋ยวมมันือติกันเด้อพี่น้องเลยอ้วานันวานอนหัวผูกอีกผูกอีกนี่้ยยับยไปอีกนึงเยับผูกตอวคิดว่าานบอลมันถือเดียนตอนตอนนั้มันเดียนเออสรมันในลย เออข้ากระอกเหตุสูตรในเบิ้องนาะบอได้ถึงมีสับมันเนาะมันจะเป็นจะอะไรพี่น้อยเห็นว่า,ามันกินได้ไหมอันอันกอัอนนัพี่นอ้อตอนนี้หาแต้มได้นาะหาตัวด้พี่นอ้อโตัวหวะอืมหากรเลืมาได้หาได้เท่นี่ตุนีนเบื้องบนก็คือว,ว่าเด

ปูตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ใหญ่ขาวๆเลยพี่น้องเนื้อมันขาวอีดีน้องคือคล้ายๆปลาเสื่อมแต่มันสีใหญ่กว่าปลาเสื่อมจังน่อยเขาว่ามันมีตัวใหญ่กว่านี้ด้วยเนาะแต่มันมันต้องกินยังวะตัวใหญ่

ใส่เยียเขาก็ว่าแบบยิ่งตร้านแห่งดีแต่ว่าแบบบางคนเขาก็นักเนาะเขาก็บอยากเพิ่มลน์นะเด็เจอๆอีกแล้วเดยนหลังยีดีตัวที่ซิปไหมหเี่นหลังเ่นัตัวนี้กินคือเมกระนับตัวใหญ่ที cậu sao đại ship cậu của thương dạo ừ. chơi nói. tôi nhảy đấy tôi cứ xì nặng nặng

เดก็นน <laughs> บ้เกสันติสิเปนกันทิพยลังเลยมือเสานี้ห้าสิทําลายสันติสิได้บ่มือเสานี้ห้าได้ทิพเก่าโตพี่น้องเดี๋ยวมาหลุดเ <laughs> บิ่งตอนแรกตอนที่ตอนแรกเขายังยามได้อีกได้นี่เนาะจัองหน่อยนี่แหละประมาณส,สองสมองยามแต่หนึ่งกัดยังได้ไขมันตื้ ขึงอยู่นี่ถือใจหึงแล้วนี่นี่อันโอ้ตัวนี้โอ้จะมันพันกันจะมันตายเนาะแสดงว่ากินแต่หึงแล้วข้นเ่าดูยามเนาะยามกบไปกบมากบไปกบมายามตัวนั้นเดี่ยวมายามตัวนี้ยามตัวนี้เดี่ยวมายามตัวนั้น เอาไทรงเพียเท่ okay. ลุวย <laughs> จากโตเลยนี่เมาแล้วออมาแล้วมาแล้วตัวที่สิบสิบสี่ตัวนี้ก็ล่งแบบเอ่อนๆตก๋วขาวๆซบมันแข็งเน่จังมรู โตมันอ่อนอยุย่งจะศพมันแข็งเวลามันกินคุณพ่อไพกับพากันหาหมดเงียมาแล้วตัวหนึน่งนอกอีกตัวหนึงนน่งตวังตวที่หาตัวที่สิบหาเนาะตวัวสิบหาพี่นอ้องถ้าเบิง้งถ้าเบิ้งมันต้องถือเลี่ยนพี่นอ้องบอลโตดได้หน่อยได้น่อย ว่าพี่น้องลังจากที่เฮาเสียบเนื้อไปแล้ววงหนึ่งนี่เนาะเอาก็เลยล่องกลับมายามเบิ่งพี่น้องถูกแพี่น้องอกำลังกำลังแบบเสียบเนื้อแล้วนะก็ล่องมายามเบิ้งเนาะอันนี้เพิ่มกันไปเลยปุ๊บปั๊บยาไหนยาในยูทูบเนาะ ้ยายามไปหอดบอลมันถึงได้หลายลังบอลเสริมบอลมันมีตัวอะไรก้ออะไร กินเอียงกระดักระดอกมือปล่อยมือยาดเลยฝ้ากินไรตีแหงหมกินเนยปันหมกินเนยปีหนาจะงกินปีหนาคอยปนดไปได้เต็ม หากปอยลูกกับมกินของกันเดิๆเัวสัเกาว่าจักอุ้ยอุ้ยมเมนพี่น้องโมเมนต์ปีกไอ้ปีก่ยาบุงนี้ขามบขึ้นหรอพี่น้องช่างจียามอยู่นี่แหละยามม่หนีวิ่มือ

น่าน่าาเอมาเลยบอยอย่างนี้สิอย่างนี้สิเฮ้ยโหดพี่เนอะบวกขึ้นห้าหมื่นนี่กินไหวอะดีด้รึแปลว่าขั้นจะเสาะห้าบวกขึ้นจะเสาะแต่ร้า,รรา,ยายเลยมั้งจ๊ะ มันจะต,ตายส่วนนั้นจังไปตัวแดงเถอะโอ้ยขัญเหงายตัวแดงด เด็กปานนี้่ด้วยอะไรด้วยเศ้าพี่นอ้องพี่นอ้องน้องอันว่าสิทิมเลยแต่ใจมันยังสู้ไงไใจมันยังสู้อีกนิดมานอีกแล้วอะไรกินคกนอีเลยสู Long này hoặc nè, tiệc đi học sinh tidy lấy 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 ปพี่น้องตอนนี้ก็พากันยามเบ็ดเดี๋ยวเศษพี่น้องเบิ่งปลาปลาบีมมาเบิ่งให้พี่น้องเบ,บ,บ,บิ่งมือเดี๋ยวไปถ่าเบิ่งอีกเทื่อน,นึงอยู่อันนั้นเนาะพี่น้องเห็นนะพี่เห็น้าไอ้เดี๋ยวไปถ่าเบิ่งอีกเทื่อน,นึงอยู่เพื่อนผูน้ใะเดี๋ยวเหาสิไปลงเสียเพิ่มเนาะเดี๋ยวเอาบางเทื่อกันสิ ฟังเบิรงเช็คสีลงเฟื่องได้สีเมื่อไปตอนนี้ก็สีไปเมื่อท่ากับพี่น้องไปพี่น้องตอนนี้ก็พากันใส่อันนี้เอาไปปลาก็เอาไปโบเบิร์ตนี่ปลาน้อยนี่ นี่น้องตอนนี้เฮาก็สิเมื่อเนาะปลาปิกไก่เฮาก็ได้ซาวซาว2ประมาณนี้แหละพี่น้องปลา2ตัวเดี๋ยวไปเบิ่งกต้าตัวมื้อานีตัวมื้อานี่ได้เท่าไหร่19 19ตัวนี้2 3นี่ จะได้ไลยเติบพี่น้องเอ้ยกะพอลงอยู่เหยียงงานเอาไปยังโอ้พี่น้องพีดพีน้ำพีน้ำเออมึงถือว่เห็นปลานี่พี่น้องปลาเฮาที่พนงานทำเหมือนนี้เนาะเมื่อเช้านี้ได้ซิบเก่าโตทำลายสถิติที่จะโตได้ประมาณเช้าสอง ต, 2, ต,ตัวสองตัวสามโตมือเสาร์น,นี้รุดรุดตัวใหญ่กว่านี้เป็นเท่าไรเท่าแต่มือนี้บัรุดตัวนี้มันตัวใหญ่เป็นไรอาศัยอันนั้นบ้างทำบีมเอ,อิร์ดหนึงสองนับบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดไปย่างหาดูสอง

ตาสองอ้พี่น้องเอ้ยตัวหน่อยว่านาตาสองตัวเนาะบึงพิเอาลงปลาปลาปีไก่หรือปลาเนื้ออ่อนเนาะไปะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาแต่ยามเบ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะบ้านนี้ก็เคือแล้วเนาะพี่น้องขาเบิงึง คลิปนี้น้อยต่อเนาะเอาแต่สิทธ่ากันพยายามอีกตอนแรกเนาะเพราะว่าเสียบเมียไหวอยู่พี่นาะงแต่หนาจ,จะพอพยายามอยู่เพราะว่ามันถืออยู่เนาะไปเดี๋ยวสะคลิปนี้กันสิเดย์เบิร์ดเพียงจะนีเด้อพี่น้องเอ้ขอบคุณขอบใจที่บริสุทธิ์ทุกคนเนาะที่กลัามาติดตามความชม่นของอันจะจบคลิปเดี๋ยวไหวปอ,อกกันไหมคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากบึงโฆษณาใหา้เนาะเดี๋ยวไหวปอกกันไหมคลิปหน้าบ๊ายบายสบ,บายดีพี่น้อง